ที่จริงๆแล้ววางแผนกันว่าจะไปสัมภาษณ์สดที่สถานีแต่ทีนี้
อ่าฮะ
รถติดนะครับก็เลยไปสถานีไม่ทันก็เลยแก้ปัญหาด้วยการ
รถติด
phone in แทนแต่ถึงยังไงเดี๋ยว
ดีค่ะ
ครับมา phone in ทักทายแฟนๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะ รีบทำเวลาเพื่อที่จะไปเจอพี่ต่ายเพราะว่าก็ไม่ได้เจอพี่ต่ายมา
เนาะนานแล้วเนาะใช่ใช่ไม่ได้เจอกันนานมากนะคะแต่เพลงนี้เนี่ยอืม
นานพอสมควรเนาะพี่ต่าย <laughs> ครับ ครับ ก็ ครับ
เพลงบ่าซ้ายของไอ้ฮักนี่แบบโอ้โห ติดชาร์ตและไม่ธรรมดาไม่ใช่ที่ลูกทุ่ง
ครับ
ดอทคอม อย่างเดียวแต่ว่าทั่วประเทศก็ติดชาร์ตเหมือนกันนะ Incentive Watch ก็มาอันดับหนึ่งอันดับสองก็โอ้โหกันเต็มที่เลยอะเพลงนี้
ครับผม ครับ
ไม่ธรรมดาเนาะรู้สึกยังไงบ้างน้องภูผา
ครับ ครับก็รู้สึกดีใจครับที่ ถือว่าเป็นเพลง ที่เป็นอีกอีกเพลงหนึ่งที่ผมได้ได้ถ่ายทอดออกมาให้แฟนๆได้รับฟังกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็จะมีเพลงอ่าครั้งหนึ่งของเราสองคนหรือว่าซิงเกิลแรกก็จะเป็นฮักยิ่งใหญ่ของผู้บ่าวสำน้อยตอนนั้นก็ยังเป็นเพลงที่ที่อีกอารมณ์หนึ่งอยู่แต่พอมาเพลงบ่าซ้ายนี่ก็เป็นเพลงที่อารมณ์ที่ซับซ้อนนิดนึงมีความรักครับเนื้อหาของเพลงก็จะพูดถึงความรักของผู้ชายคนหนึ่ง
อ่า ใช่ อือฮึ อืม
ที่มีให้หญิงสาวคนหนึ่งนะครับ นะครับแต่เขามีแฟนอยู่แล้วผู้หญิงคนนี้เราก็เป็นเพียงได้แค่พี่ชาย นะครับที่คอยปลอบใจคอยอยู่ข้างๆน้องเขาเวลาน้องเขามีอะไรที่ไม่สบายใจมาเราก็เป็นคนที่บอกว่าเนี่ย มีอะไรให้มาซบที่บ่าซ้ายของพี่มาระบายกับพี่ได้อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
เป็นความรู้สึกเป็นผู้ชายที่เสียสละ
<laughs> เป็นผู้ชายที่เสียสละมากเออเออแต่จริงๆแล้วถามว่า
เสียสละพอสมควร ครับ
เราก็รู้สึกดีกับคนคนนั้นไงใช่ป่ะมันก็เลยแบบเออยอมนะให้มาซบได้มาซบได้เออแล้วมีคนซบหรือยังเออซบได้เลย
ครับ ครับ
<laughs> ภูผามีคนซบหรือยังเออ
อ๋อตอนไหนก็ตอนไหนก็จะมีแฟนเพลงนี่แหละครับที่ที่
อ๋อซบได้
ที่ได้รับการ
ใช่ไหม
ตามที่รักอยู่ตลอดนะครับผม
เออเขาก็มาซบอยู่
ก็มีทั้งแฟน ใช่ครับพี่ต่ายครับมีทั้งแฟนเพลงใหม่แล้วก็แฟนเพลงอ่าที่ที่ยัง ยังติดตามผลงานกันมาตั้งแต่เพลงชุดแรกๆเลยนะครับ
อือหืออือหือ
ก็ ใช่ครับใช่ครับเพราะว่า ผมแต่ผมก็รู้สึกดีใจนะครับที่ที่ทางพัทยา
ค่ะ
แฟนๆให้การตอบรับเพลงของภูผาเป็นอย่างอย่างดีเลยทำให้หลายๆคนได้รู้จักภูผาเฉลิมด้วย
ใช
นะครับผมยังไงขอบคุณแฟนๆทุกท่านด้วยครับ
่ ค่ะพี่ต่ายก็โอ้โหเพลงดีๆแบบนี้นะจริงๆแล้วว่าจริงๆแล้วแบบ ชอบชอบเพลงแบบความหมายดีๆความรู้สึกดีๆมันเข้าถึงอารมณ์ดีนะสำหรับเพลงเนี่ยเออ
ครับ ครับ เพราะจริงๆผมก็ชอบเช่นกันเพราะว่าเนื้อหาคำของเพลงเนี่ยก็
แบบ
โดนหลายๆคำเลยเพราะว่าเพลงนี้จริงๆแล้วเป็นเพลงที่ประพันธ์โดยอาจารย์นักแต่งเพลงนะครับใช้นามปากกาว่าเข็มทิศลิขิตฝัน
อือฮึ อือฮึ ใช่
นะครับ
อือฮึ
ก็ครับ
เป็นเป็นเพลงที่แบบ
เนื้อเพลงก็จะโดนแล้วก็จะมีท่อนท่อนฮุกที่พี่สารจะจะสังเกตว่าท่อนฮุกจะมีคำว่าภูผาด้วย
อือฮึ เออ
ใจบอกว่า นั่นแหละครับก็ก็ถือว่าเป็นเพลงที่เป็นตัวแทนของภูผา
เอา
วันเฉลิมอีกเพลงหนึ่ง
ใช่ไหมเออเอาเอาสักท่อนเออร้องสดท่อนฮุกสักนิดนึงก็ได้เออ
ครับ ได้ ได้ครับได้ครับได้ครับเพื่อเป็นการยืนยันตัวจริงเสียงจริงนะครับมาโฟนอินในวันนี้
นะเออ ใช่ใช่ ใช่ถูกต้อง <laughs> ค่ะ
นะครับผม ครับกับภูผา วันเฉลิมนะครับเดี๋ยวร้องสดๆกับซิงเกิลบ่าซ้ายของไอ้ฮักนะครับให้แฟนๆได้รับฟังกันครับผมเชิญรับฟังครับ
จ้ะ จ้ะ ครับ
โอ้เป็นภูผา กันมรสุม ความเศร้า ขอเป็นภูเขา กันลมเหงา ที่เขานำมา ทางผ่านหากมันรันทด ลืมให้หมด กับหยดน้ำตา เจออย่างในวันข้างหน้า ให้เจ้ารู้ว่ายังมีพี่ชาย
โอ้
ให้สิทธิ์บาท
เอาเลย
ให้ทำหน้าที่ บาดแผลในใจ คนดีปิดตรงนี้บ่มีเงื่อนไข อ้ายคืออ้ายบ่ใช่แฟน บ่คิดเข้าแทนที่ใจ หายเจ็บค่อยไป พักใจ ให้หมดน้ำตา
วิวิวิ
ขอบคุณหลายๆคร
โอั
บข้อบคุณครับขอบคุณครับ
ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆโอ้โหนี่ขนาดเสียงสดๆนะโอ้โห
ครับ
ที่สุดเลยนะคะโอ้โหเสียดายนะวันนี้แบบถ้ามาได้นั่งคุยกันจะล้วงลึกอีกจริงๆแล้วนอกเหนือจากการร้องเพลงแล้วเนาะน้องภูผายังมีเอ่องานพิเศษด้วยเป็นสาธารณะมากโอ้โห
ครับ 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 ใช่ครับ ใช่ครับ
ยากไหมอะเวลาไปแล้วรู้สึกกลัวไหม เวลาไปทำ
ก็ แรกๆก็กลัวครับแต่ตอนนี้ก็ชินแล้วแต่จริงๆแล้วก็คือว่าบางคนอาจจะ
อือฮึ
ถ้าถ้าได้ติดตามกันพอดีผมเองก็ถือว่าเป็นศิลปินด้วยแล้วก็เป็น
อือฮึ
อาสาสมัครกู้ภัยด้วย
อ่าฮะ
นะครับ
จ้ะ
ก็เป็นเครือไม่ไกลไม่ไกลจากกู้ภัยของของพัทยาครับเป็นกู้ภัยสว่างแต่ของผมนี่เป็นสว่างเมธาธรรมสถานจังหวัดอุดรธานี
สว่างอ่าฮะ อ๋อเออ
นะครับก็ครับเป็นเครือเดียวกันกับมูลที่สว่างบริบูรณ์พัทยาของเราเนี่ยนะครับ
โอ้ยเลิศเลยอ่ะเออ
นะครับ ครับ ก็ครับครับก็เป็นขายเดียวกันแล้วก็ ผมเองก็จะนอกจากการการเป็นศิลปินนะครับว่าเวลาว่างก็จะกลับบ้านไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะครับเวลามีประสบอุบัติเหตุต่างๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับผมเองก็เป็น
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
สมาชิกนะครับ เหล่าดาราองค์กรทำดีนะครับโดยมีพี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะครับเป็นประธานมูลนิธิ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
เออเก๋เลยนะ
ซึ่งก็จะมีการเปิดใช่ครับซึ่งก็จะมีการเปิดตัวแถลงข่าวขององค์กรพวกเราในวันที่เจ็ดเมษายนนี้ที่สยามพารากอน
ค่ะ เอาเหรอวันที่เจ็ดเมษาเหรอ
นะครับ
อ่าฮะ
ใช่ใช่ครับถ้าแฟนแฟนแฟนคลับท่านใดที่อยู่กรุงเทพหรือว่าว่างๆนะครับก็เรียนเชิญไปร่วมงานแถลงข่าวและเป็นงานการกุศลก็จะมีดาราประมาณสี่สิบคน
ค่ะ อือฮึ โอ้
มาเยอะมากทั้งพระเอกดารามากันเยอะมากนะครับเป็นงานการกุศลในทั้งดารานักร้องครับผม
ใช่ไหม อ๋อ
ถ้าใครอยาก จะเจอดาราในดวงใจก็ไปพบกันได้ที่สยามพารากอนวันที่เจ็ดเมษายนนี้ครับ
เนาะ ได้ได้เลยนะคะโอ้โห ดีมากดีมากเลยทำดีนะคะคนเรานอกเหนือจากร้องเพลงแล้วเราก็ต้องทำในสิ่งที่เรารักแล้วก็เป็นประโยชน์กับสังคมด้วยเนาะโอ้โห
ครับ ครับพี่ต่ายครับ
เลิศมากพี่ต่ายอวยพรนะคะน้องภูผาให้แบบเจริญรุ่งเรืองโด่งดัง
ขอบคุณครับ
ไม่ไม่ว่าจะผลงานชิ้นไหนก็ออกมาก็ขอให้เป็นที่นิยมแล้วก็รักใคร่ของแฟนคลับแฟนเพลงตลอดเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะดิ
ขอบคุณครับพี่ต่ายครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆน้องภูผาแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเพลงเต็มๆนะอ่าให้อีกบาทซ้ายของไอ้ฮักให้อีกให้อีกรอบ <laughs> นะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะน้องภูผาขอบคุณมากคร
ครับ ได้ได้ครับ ครับ ครับ ครัับขอบคุณพี่ต่ายด้วยครับครับครับสวัสดีครับ
บ ครับ ครับสวัสดีค่ะค่ะ ต้องบอกนะคะว่าเพราะมากเพลงนี้ เดี๋ยวพี่ต่ายจะรอน้องภูผาอยู่ที่นี่นะคะ <laughs> ต้องรออยากเจอนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับบ้านนอกค่ะคุณผู้ฟังใครจะเอากะปิน้ำปลาก็บอกได้นะคะ ซื้อเอานะคะฝากตังถ้าฝากลมได้ลมค่ะฝากตังได้ของค่ะเออ ไม่งกหรอก <laughs> แต่พรุ่งนี้น้องแก้วฟ้าสาเพชรนะคะโฟนอินเออไม่โฟนสิสดสดกับเราเลยอ่ะ โอเคป่ะ ไปแล้วนะ พรุ่งนี้แปดโมงเช้าถึงเที่ยงเจอกันนะ บ๊ายบาย ใครกัดอยากกินกุนเชียง ไม่ซื้อเอง <laughs> ไปดีกว่าหลายคนกลืนน้ำลาย <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีค่ะ
ให้สิทธิ์บ่าซ้ายอ้ายทำหน้าที่รองรับน้ำตาคนดีในห่วงนาทีที่เธอถูกทิ้ง บ่ต้องพูดบ่เป็นไร อ้ายเข้าใจทุกสิ่ง หากความจริง มันเจ็บก็ร้องไห้พอ อ้ายห่วงอ้ายหูแต่ซอยบ่ได้ สิทธิ์มีแค่เพียงพี่ชายเบิ่งไกลๆและได้แต่รอ เธอกับเขาเศร้าเรื่องใด อ้ายเข้าไปบ่เหมาะ ได้แต่รอเตรียมบ่าซ้ายให้ซับน้ำตา ขอเป็นผู้พากันมรสุมความเศร้า ขอเป็นภูเขากันลมเหงาที่เขานำมา ทางผ่านหากมันรันทด ลืมให้หมด กับหยดน้ำตา เจอยังในวันข้างหน้า ให้เจ้ารู้ว่ายังมีพี่ชาย ให้สิทธิ์บ่าซ้ายอ้ายทำหน้าที่ บาดแผลในใจคนดีปิดตรงนี้บ่มีเงื่อนไข อ้ายคืออ้ายบ่ใช่แฟน บ่คิดเข้าแทนที่ใจ หายเจ็บค่อยไป พักใจให้หมดน้ำตา ให้สิทธิ์บ่าซ้ายอ้ายทำหน้าที่ บาดแผลในใจคนดีปิดตรงนี้บ่มีเงื่อนไข